วันนี้ผมจะมาเล่าหลักการการเป็นผู้นำจากอดีต Navy SEAL สหรัฐ ซึ่งคุณสามารถเอาไปใช้ได้ในชีวิตจริง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BooksDD Channel ช่องที่คุณสามารถรู้มากในเวลาน้อยกับผม BooksDD ครับ ช่อง BooksDD เป็นช่องที่นำความรู้จากหนังสือที่น่าสนใจมาให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ ผมก็จะออกคลิปใหม่ทุกๆวันเสาร์ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบหาความรู้ใหม่ๆ ก็ฝากไลค์ Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็แชร์กันด้วยนะครับ และถ้าท่านใดอยากจะสนับสนุนการให้ความรู้ดีๆ ก็สามารถเป็นสมาชิกช่องโดยการกดปุ่มจอยหรือสมัครด้านล่างคลิปเลยครับ ผมขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนนะครับ หนังสือที่จะมาเล่าให้ฟังวันนี้นะครับ Extreme Ownership: How U.S. Navy SEALs Lead and Win เล่มนี้ในไทยชื่อว่านำธุรกิจด้วยวิธีคิดแบบ SEAL นำแล้วต้องชนะ ขอขอบคุณร้านหนังสือ C1 ด้วยนะครับ ที่ส่งหนังสือเล่มนี้มาให้ผมอ่าน คนเขียนเล่มนี้นะครับ ชื่อว่า Jocko Willink และก็ Leif Babin ทั้งสองเคยเป็นอดีตหัวหน้าทีม SEAL ในการปฏิบัติ Operation Iraqi Freedom ในช่วงสงครามต่อต้านการก่อการร้ายที่ประเทศอิรัก ตอนนี้ทั้งสองได้ก่อตั้งบริษัท Consulting ที่ชื่อว่า Echelon Front ซึ่งแนะนำองค์กรด้านการเป็นผู้นำ เขาทั้งสองจะเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์ และเห็นว่าถึงแม้ว่าในสมรภูมิจะมีความดุดันและความเข้มข้น แต่บทเรียนเกี่ยวกับการเป็นผู้นำที่ได้ก็สามารถสะท้อนชีวิตจริงได้ดีสี่หลักการแรกจะพูดเกี่ยวกับ mindset ของการเป็นผู้นำ หลักการแรกนะครับ Extreme Ownership ความรับผิดชอบอย่างสุดโต่ง ในปี 2006 คุณจ็อกโก้ได้นำกองกำลังจำนวนหนึ่งเพื่อเข้าไปยึดเขตที่เต็มไปด้วยศัตรู จากสถานการณ์ที่วุ่นวายทำให้เกิดการยิงฝ่ายเดียวกัน ซึ่งทำให้เจ้าหน้าที่ซีลเสียชีวิตหนึ่งนาย คุณจ็อกโก้พบว่าลูกทีมทำผิดพลาดหลายอย่าง แต่ตอนที่เขาถูกสอบสวน เขายอมรับผิดกับทุกอย่างที่เกิดขึ้น โดยธรรมดาแล้วในสถานการณ์แบบนี้ หัวหน้าทีมจะต้องถูกปลด แต่ตัวเขาไม่ได้ถูกปลด และเขาสันนิษฐานว่าถ้าตอนนั้นเขาพยายามให้ข้ออ้าง และพยายามโทษคนอื่น เขาก็คงถูกปลดอย่างแน่นอนเหมือนกัน ความรับผิดชอบอย่างสุดโต่งหมายถึงคุณจะต้องมีความรับผิดชอบกับทิศทางและความสำเร็จขององค์กรและทีมของตัวเอง และไม่ควรมีข้ออ้างหรือโทษคนอื่นเมื่อเกิดข้อผิดพลาด และควรไตร่ตรองกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพื่อที่จะปรับปรุง ถ้าลูกน้องทำผิดพลาด คุณต้องกลับมาคิดอีกทีว่าเขาได้รับข้อมูล การอบรม หรือทรัพยากรมากเพียงพอแล้วหรือยัง แต่ถ้าเขายังโชว์ว่าเขาไร้ประสิทธิภาพ คุณก็ต้องเป็นคนตัดสินใจและคำนึงถึงทีมและองค์กรเป็นหลัก คุณจะต้องมองข้ามความสำเร็จที่เกิดขึ้นในอดีต เพื่อที่มองความผิดพลาดที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ตรงหน้า ในความสำเร็จ คุณไม่ควรให้เครดิตกับตัวเองอย่างเดียว แต่ควรให้กับลูกทีมทุกคนที่มีส่วนร่วมด้วย เพราะจะทำให้ทุกคนเห็นว่าความสำเร็จเกิดขึ้นจากความเป็นหนึ่งเดียวกัน และ mindset นี้ก็จะแพร่กระจาย หลักการที่2นะครับ ไม่มีทีมที่แย่ มีแต่ผู้นำที่แย่ ในการฝึกฝนหน่วยซีลจะมีช่วงเวลาที่เรียกว่า Hell Week หรือว่าอาทิตย์นรก ซึ่งเป็นการทดสอบอย่างเข้มข้นในด้านพละกำลังและด้านจิตใจ ทหารหน่วยซีลก็จะถูกแบ่งเป็นหลายๆกลุ่ม และแต่ละกลุ่มก็จะมีหัวหน้าทีมที่ได้รับคำสั่งจากครูฝึก และต้องส่งต่อไปให้ลูกทีมอีกที และเขาต้องคอยนำลูกทีมให้ปฏิบัติอย่างถูกต้อง คุณเลฟได้เล่าเกี่ยวกับทีมที่มีความแตกต่างกัน ทีม 2 เป็นทีมที่ชนะอยู่บ่อยครั้ง และทีม 6 ที่แพ้ซะเป็นส่วนใหญ่ เขาเห็นว่าหัวหน้าทีม 2 ค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพสูง ซึ่งตรงข้ามกับหัวหน้าทีม 6 เขาลองสลับหัวหน้าทั้งสองทีมและดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น ปรากฏว่าหัวหน้าใหม่ของทีม 6 เริ่มจะวางมาตรฐานที่สูงขึ้น และคอยผลักดันให้ลูกทีมไปให้ถึง และเขาก็เริ่มชนะมากขึ้น ผู้นำเป็นปัจจัยหลักของความสำเร็จของแต่ละทีม ไม่ว่าทีมจะสำเร็จหรือล้มเหลว มันขึ้นอยู่กับทัศนคติที่ถูกฝังไว้ คุณจะต้องสร้างความคาดหวังกับประสิทธิภาพที่สูง และไม่ควรยอมรับสิ่งที่ต่ำกว่านี้ เพราะนั่นจะกลายเป็นมาตรฐานที่แท้จริง คุณจะต้องหาวิธีการปรับปรุงประสิทธิภาพของทีม โดยการวิเคราะห์ผลงานที่ได้มา และควรจะดูจากมุมมองความซื่อตรงและความถ่อมตน เมื่อคุณสร้างวัฒนธรรมความรับผิดชอบอย่างสุดโต่งลูกทีมก็สามารถปฏิบัติอย่างมีประสิทธิภาพได้ตอนที่คุณไม่อยู่ หลักการที่ 3 คือความเชื่อ ตอนที่คุณ Jocko ปฏิบัติการอยู่ที่อิรัก ผู้บัญชาการสั่งการลงมาว่าจะต้องเริ่มฝึกและร่วมรบกับทหารอิรักฝั่งพันธมิตร ตอนนั้นเขาเห็นว่านี่เป็นสิ่งที่อันตรายมาก เพราะว่าทหารอิรักไม่มีความเชี่ยวชาญ และจะเป็นภาระให้กับหน่วยซีล ตอนนั้นเขาพยายามคิดอยู่นาน และสรุปได้ว่าเหตุผลก็คือ พวกเขาจะต้องฝึกทหารอิรักให้สามารถปกป้องและปกครองประเทศตัวเองได้ เพื่อที่กองกำลังสหรัฐจะได้ลดบทบาท ในเมื่อเขาเข้าใจเหตุผลเบื้องหลัง เขาก็เริ่มมีความเชื่อในความสำคัญของเรื่องนี้ และเขาสามารถอธิบายให้กับลูกทีม ซึ่งเขาก็เริ่มมีความเชื่อเช่นกัน หลังจากนั้นเขาก็เริ่มฝึกทหารอิรักจนมีความเชี่ยวชาญ และกลายเป็นส่วนสำคัญของการต่อต้านกบฏ คุณจะต้องมีความเชื่ออย่างแท้จริงในเป้าหมาย เพราะไม่อย่างนั้นแล้ว คุณจะไม่กล้าทำในสิ่งที่จำเป็นต้องทำเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายนั้นได้ และคนอื่นก็จะไม่เชื่อเช่นกัน คุณจะต้องเข้าใจว่าความต้องการส่วนตัวไม่สำคัญเท่ากับเป้าหมาย และจะต้องสร้างความเข้าใจให้กับตัวเองก่อนว่าเป้าหมายเล็กมันเชื่อมโยงกับกลยุทธ์ขององค์กรอย่างไร ถ้ายังไม่เข้าใจก็ควรหาคำตอบจากหัวหน้าตัวเองอีกที ถ้าคุณเป็นผู้นำระดับสูง ก็ควรอธิบายเหตุผลเบื้องหลังการออกนโยบาย เพื่อให้ทุกคนเห็นตรงกันและมีความเชื่อเดียวกัน ซึ่งจะทำให้การปฏิบัติเรียบง่ายขึ้น หลักการที่ 4 ลดอีโก้ของตัวเอง การปฏิบัติการในประเทศอิรัก หลาย ๆ หน่วยงานจำเป็นจะต้องทำงานร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นทหารบก นาวิกโยธิน และก็หน่วยซีล ซึ่งแต่ละหน่วยก็มีวัฒนธรรมและการปฏิบัติที่แตกต่างกัน คุณ Jocko สั่งให้ทีมของเขาปฏิบัติคล้าย ๆ กับทีมอื่น เพื่อสร้างความเคารพและสร้างความไว้วางใจ ครั้งหนึ่งมีทหารกลุ่มใหม่ที่เข้ามาในค่าย แต่พวกเขาไม่พยายามที่จะปรับตัวเข้าหา แถมยังพูดจาเหยียดหยาม จึงทำให้เกิดความไม่ไว้ใจในค่าย นอกเหนือจากนั้นแล้ว ต่างฝ่ายต่างปิดบังข้อมูล จึงทำให้การปฏิบัติไม่ได้มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร หลังจากนั้นไม่นานก็มีคำสั่งให้ทหารกลุ่มใหม่นี้ย้ายออกจากค่าย การมีอีโก้สูงจะเป็นปัญหาในหลาย ๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนหรือการได้รับคำติชม นอกเหนือจากนั้นแล้ว มันค่อนข้างจะอันตราย เพราะจะปิดบังการตัดสินใจ และทำให้ไม่สามารถมองความเป็นจริง และอาจจะกลายเป็นเรื่องส่วนตัว โดยที่ไม่คำนึงถึงความสำเร็จของส่วนรวม ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือประสิทธิภาพจะลดลง และทำให้เกิดความล้มเหลวได้ ในวัฒนธรรมความรับผิดชอบอย่างสุดโต่งจะต้องมีการถ่อมตน การยอมรับผิด และพัฒนากลยุทธ์ในการแก้ปัญหา ซึ่งทั้งหมดเป็นส่วนสำคัญของความสำเร็จของทีม คุณจะต้องลดอีโก้ในการประเมินประสิทธิภาพของตัวเองและภายในทีม 4 หลักการต่อไปจะอยู่ภายใต้ laws of combat หรือว่ากฎของการรบ ซึ่งจะเกี่ยวกับกลยุทธ์ที่ผู้นำสามารถทำให้ทีมมีประสิทธิภาพสูงสุดได้ หลักการที่ 5 คือ คุ้มกันและเคลื่อนย้าย กลยุทธ์ของกองทัพสหรัฐในประเทศอิรัก ก็คือเข้าไปยึดพื้นที่อันตราย แล้วก็ตั้งด่านคุ้มกัน ในการจู่โจมหรือถอนกำลัง หน่วยซีลจะใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า คุ้มกันและเคลื่อนย้าย ง่ายๆก็คือจะแบ่งเป็น 2 ทีม ทีมหนึ่งคุ้มกันในขณะที่อีกทีมหนึ่งกำลังเคลื่อนย้าย ทั้ง 2 ทีมก็จะสลับกันไปมาจนกว่าจะไปถึงจุดหมาย คุณจะต้องสร้างทีมที่ช่วยกันและกันในการบรรลุเป้าหมาย ลูกทีมทุกคนจะต้องเข้าใจว่าแต่ละคนมีบทบาทอย่างไร เพื่อที่จะสร้างความสอดคล้องภายในทีม แต่ละหน่วยงานก็ควรจะสร้างความเข้าใจกับบทบาทของตัวเองภายในองค์กร และควรจะประสานงานกับหน่วยงานอื่นๆ เพื่อที่จะสร้างความสำเร็จให้กับทุกๆฝ่าย หลักการที่ 6 คือทำในสิ่งที่ง่าย เมื่อไหร่ที่กองกำลังสหรัฐเข้าไปยึดพื้นที่ได้สำเร็จ เขาก็จะเริ่มลาดตระเวน และบ่อยครั้งก็จะเจอการจู่โจม มีอยู่ครั้งหนึ่งคุณ Jocko เห็นว่าเส้นทางลาดตระเวนมันค่อนข้างจะยาวและซับซ้อน เขาเลยเสนอว่าช่วงแรกๆ ควรเปลี่ยนให้สั้นลง และอยู่ใกล้กับกองกำลังหลักจะดีกว่า หลังจากเริ่มการลาดตระเวนก็เกิดการจู่โจม และทำให้ทหารอิรักเสียชีวิต2นาย แต่ก็สามารถช่วยที่เหลือไว้ได้ หัวหน้าทีมยอมรับว่าถ้าตอนนั้นไปตามเส้นทางที่วางแผนไว้ตอนแรก ก็อาจจะไม่รอดกลับมาเลยสักคน แผนการควรจะเป็นอย่างที่เรียบง่ายที่สุดและสามารถอธิบายได้ง่าย เพราะถ้าไม่อย่างนั้นลูกทีมก็จะไม่สามารถปฏิบัติและปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะปัญหามันจะต้องเกิดขึ้นแน่ๆ คุณควรสนับสนุนให้ทุกทีมสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ถ้าไม่เข้าใจอะไร หลักการที่ 7 คือจัดลำดับความสำคัญและดำเนินการ บ่อยครั้งในการปฏิบัติของหน่วย SEAL จะต้องเจอกับสถานการณ์ที่มีปัญหาหลายอย่างเกิดขึ้นพร้อมกันที่ต้องแก้ไขทันที พวกเขาใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า relax look around make a call ก็คือใจเย็นก่อน ดูรอบๆ แล้วก็ตัดสินใจ ไม่ว่าผู้นำจะมีประสิทธิภาพขนาดไหน แต่ถ้าพยายามทำมากเกินไปก็อาจจะล้มเหลวได้ ถ้ารู้สึกว่ามีปัญหาเยอะเกินไป ก็ควรจัดลำดับความสำคัญซะก่อน แล้วค่อยตัดสินใจอีกที สิ่งที่ดีคือควรจะคาดหมายกับปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น และวางแผนล่วงหน้า คนเขียนได้แนะนำข้อปฏิบัติ 1. ประเมินความสำคัญของแต่ละปัญหา 2. วางแผนที่เรียบง่าย และเจาะจงกับปัญหาที่สำคัญที่สุด 3. ค้นหาวิธีแก้ไข และหาคำแนะนำจากคนภายในทีม หรือผู้นำคนอื่นๆ 4. เจาะจงการดำเนินการไปที่ปัญหาที่สำคัญที่สุดก่อน 5. ไปที่ปัญหาต่อไป 6. ลำดับความสำคัญของปัญหาจะเปลี่ยนแปลง ควรจะสื่อสารให้ทุกคนได้รับรู้ 7. ควรรับรู้กับปัญหาใหม่ๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้ หลักการที่ 8 คือกระจายการบังคับบัญชา คุณ Jocko ได้ฝึกอบรมหัวหน้าทีมระดับล่างให้สามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง และสร้างความคาดหวังว่าพวกเขาจะต้องตัดสินใจโดยที่ไม่ต้องถามหรือขออนุญาตตลอดเวลา เขาให้ความเชื่อมั่นจึงทำให้หัวหน้าทีมเหล่านี้มีความมั่นใจและพัฒนาทักษะความเป็นผู้นำขึ้นไปอีก นอกเหนือจากนั้นแล้ว ตัวเขาเองก็สามารถไปโฟกัสกับภาพรวมใหญ่ของการปฏิบัติได้ ไม่ว่าผู้นำจะเก่งขนาดไหนนะครับ ก็ไม่สามารถจะบริหารคนจำนวนมากโดยตรงได้ ประมาณ 6-10 คนเป็นตัวเลขที่ดี ถ้ามากกว่านั้นก็ควรจะแบ่งเป็นทีมเล็กๆ ที่มีผู้นำระดับล่างและระดับกลาง ผู้นำระดับสูงควรสื่อสารเหตุผลเบื้องหลัง เพื่อที่พวกเขาจะสามารถอธิบายให้กับลูกทีมได้อีกที นอกเหนือจากนั้นแล้วควรสร้างขอบเขตการตัดสินใจ สร้างเป้าหมายที่ชัดเจน มีระดับการเกี่ยวข้องที่เหมาะสม และพร้อมที่จะยื่นมือช่วย ผู้นำระดับล่างควรมีอำนาจในการตัดสินใจ เพราะพวกเขามีความใกล้ชิดกับปัญหามากกว่า และเข้าใจบทบาทของลูกน้องของตัวเอง แต่ก็ควรจะให้ผู้นำระดับกลางและระดับสูงรับรู้ด้วย 4 หลักการต่อไปจะเกี่ยวกับอุปสรรคและความท้าทายที่ผู้นำจะต้องก้าวข้าม หลักการที่ 9 คือการวางแผน การวางแผนเป็นส่วนสำคัญ ไม่ว่าจะในการปฏิบัติภารกิจของหน่วย SEAL หรือการดำเนินธุรกิจ ข้อแรก คุณจะต้องวางแผนที่มีความเรียบง่าย เจาะจง และมีเป้าหมายที่ชัดเจน และควรสื่อสารเหตุผลเบื้องหลังภารกิจ เพื่อให้ลูกทีมเข้าใจความสำคัญที่จะช่วยบรรลุเป้าหมายใหญ่ได้ ข้อที่ 2 คุณจะต้องสืบสวนหลาย ๆ หนทาง และเลือกหนทางที่ดีที่สุด ที่จะสามารถใช้ทรัพยากรและความสามารถของลูกทีมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทุกคนควรมีส่วนร่วมในการวางแผน เพราะแต่ละคนจะมีมุมมองที่แตกต่าง และจะทำให้มีความรู้สึกรับผิดชอบในภารกิจนี้ แต่คุณควรจะคำนึงถึงเป้าหมายใหญ่เสมอ ข้อที่ 3 ทุกแผนการจะมีความเสี่ยงที่ไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้ แต่ควรจะเตรียมพร้อมรับมือกับมัน ข้อที่ 4 คุณจะต้องอธิบายภารกิจให้กับลูกทีมได้อย่างชัดเจน จะต้องแน่ใจว่าทุกคนเข้าใจบทบาท และต้องเตรียมพร้อมทรัพยากรเพื่อให้ทุกคนสามารถทำหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อที่ 5 หลังจากปฏิบัติภารกิจเสร็จ ก็ควรจะมาวิเคราะห์ว่าทำอะไรดีและไม่ดี เพื่อเป็นข้อเรียนรู้สำหรับภารกิจต่อไป หลักการที่ 10 คือการนำหัวหน้าและลูกน้อง การเป็นผู้นำไม่ใช่ว่าจะคุมลูกน้องอย่างเดียว แต่จะต้องมีความสัมพันธ์กับคนที่เป็นหัวหน้าตัวเองอีกด้วย มี 3 อย่างที่คุณคำนึงถึงนะครับ 1. คุณจะต้องรับผิดชอบกับทุกคนรอบข้าง ทั้งหัวหน้าและลูกน้อง และต้องสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ ให้ทุกฝ่ายได้รับรู้เหตุผลของแผนการ ว่ามันสอดคล้องกับเป้าหมายขององค์กรอย่างไร คุณควรเข้าใจความท้าทายในบทบาทของลูกน้อง เพื่อที่จะสื่อสารได้ดีขึ้น ข้อที่ 2 ถ้าคุณไม่ได้สิ่งที่คุณต้องการ ต้องถามตัวเองว่าทำอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่า อย่างเช่น ลูกน้องได้รับทรัพยากรและข้อมูลอย่างเพียงพอหรือเปล่า ถ้าหัวหน้าสั่งการอะไรที่ฟังดูไม่เหมาะสม ก็ควรสื่อสารให้เขารับทราบสถานการณ์จริง ซึ่งคุณอาจจะได้ความไว้วางใจและการสนับสนุน ข้อที่ 3 แทนที่คุณจะถามหัวหน้าว่าคุณต้องทำอะไร คุณควรจะเสนอแผนการของคุณเอง นี่จะโชว์ความรับผิดชอบและความมั่นใจ แต่บางครั้งหัวหน้าอาจจะปฏิเสธแผนการของคุณด้วยเหตุผลที่คุณคาดไม่ถึง ซึ่งคุณควรจะเคารพการตัดสินใจและปฏิบัติตามนั้น หลักการที่ 11 ตัดสินใจอย่างเฉียบขาดท่ามกลางความไม่แน่นอน ในการปฏิบัติภารกิจหน่วย SEAL บ่อยครั้งหัวหน้าทีมจะต้องตัดสินใจโดยที่ไม่มีข้อมูลครบถ้วน เขาจะต้องกล้าตัดสินใจท่ามกลางความสับสนและความตึงเครียด มันไม่มีทางที่จะมีข้อมูลครบถ้วน และถ้ารอนานเกินไปอาจจะทำให้สถานการณ์แย่ลง บางครั้งการเดาอย่างมีเหตุผลจะเป็นหนทางที่ดีที่สุด ความสามารถและประสบการณ์ของผู้นำจะมีความสำคัญในด้านนี้ และก็ต้องพร้อมที่จะเปลี่ยนการตัดสินใจเมื่อมีข้อมูลใหม่เข้ามา มันไม่ใช่แค่ในสมรภูมิอย่างเดียวนะครับ แต่ในชีวิตประจำวันของเราก็เช่นกัน ในด้านธุรกิจ คุณอาจจะเผชิญหน้ากับปัญหาที่จำเป็นจะต้องตัดสินใจทันที ถึงแม้ว่าผลลัพธ์จะไม่แน่นอน คุณควรจะกล้าตัดสินใจอย่างแน่วแน่ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกน้อง หลักการสุดท้ายนะครับ ความขัดแย้งของการเป็นผู้นำ การเป็นผู้นำจะมีความขัดแย้งภายในตัว ซึ่งคุณจะต้องหาความสมดุลให้ได้ ผู้นำจะต้องเป็นคนนำแต่จะต้องถ่อมตนในการตามผู้อื่น ถ้าสถานการณ์เรียกร้อง ผู้นำต้องดุดันแต่ไม่ข่มเหง ผู้นำต้องนิ่งแต่ไม่ควรเหมือนหุ่นยนต์และควรใช้อารมณ์อย่างเหมาะสม ผู้นำต้องมั่นใจแต่ไม่โอ้อวด ผู้นำต้องกล้าหาญแต่ไม่บ้าบิ่น ผู้นำต้องชอบการแข่งขัน แต่ต้องกล้ายอมรับความพ่ายแพ้ ผู้นำควรสนใจรายละเอียด แต่อย่าหมกมุ่น และควรคำนึงถึงภาพรวม ผู้นำต้องมีความแข็งแกร่งด้านร่างกายและจิตใจ แต่ควรมีความทนทานด้วย ผู้นำต้องถ่อมตน แต่แน่วแน่ ต้องเบาแต่ไม่เงียบ ผู้นำต้องใกล้ชิดกับลูกน้อง แต่ไม่ใกล้เกินไปจนเสียการควบคุม ผู้นำต้องมีความรับผิดชอบอย่างสุดโต่งแต่ต้องกระจายการตัดสินใจ ผู้นำต้องสร้างระเบียบวินัยเพื่อได้นำไปสู่อิสรภาพ ท้ายสุดนะครับ ผู้นำไม่จำเป็นจะต้องพิสูจน์อะไร เพราะทุกคนยอมรับว่าเขาเป็นผู้นำ แต่เขาจะต้องพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลาว่าเขาเป็นผู้นำที่แท้จริง โดยการโชว์ความสามารถและความน่าเชื่อถือ เพื่อที่ให้ลูกน้องยอมรับในตัวเขาเสมอไป อ่านเล่มนี้เสร็จแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นสไตล์การเขียนแบบทหารจริงๆเลยนะครับ พูดชัดเจน ตรงประเด็น และก็ไม่อ้อมค้อม ถ้ามีโอกาสผมก็ขอแนะนำให้ทุกคนไปลองอ่านดูนะครับ และถ้าใครมีความคิดเห็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ผมหวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์จากการรีวิวนี้นะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยครับ ถ้าชอบการรีวิวหนังสือของผมก็ฝากไลค์ Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็แชร์กันด้วยนะครับ และถ้าท่านใดอยากจะสนับสนุนการให้ความรู้ดีๆ ก็สามารถเป็นสมาชิกช่องโดยการกดปุ่ม Join หรือสมัครด้านล่างคลิปเลยครับ ผมขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ